โอเค คือบางคนเนี่ยครับที่ ถาม ถามเข้ามากันว่า ตอนไหนพี่จะปล่อยคลิปใหม่สักทีที่เป็นคลิปเอาชีวิตรอดแบบจริงจังคือเขาบอกเลยนะ กูจะไม่ไหวแล้วไอ้ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเบา เสียง audio แล้วก็มาที่ เอ่อ weather ไม่ใช่ player แป๊บนึงนะครับ แล้วก็บล็อก ขออนุญาตลดเสียงลงมาเหลือหกสิบเอ็ดนะ โอเค คือ ไอคลิปนี้ก็ไม่ได้บ่นหรอกครับ คือ มันเป็นคำขอนะ ว่าให้ให้ทำหนึ่งพันวันให้หน่อย อ่าก็ก็ยอมนะสำหรับน้องๆที่ให้กำลังใจ แต่บางคนนี่สิ อะไรก็ไม่รู้ แม่งทวงกันอย่างเดียวเลยว่า เฮ้ยพี่บางคนก็ทวงเข้ามาในเมลนะ พี่ครับ อ่า ปล่อยคลิปใหม่ได้แล้วครับ น้องขี้เกียจดูคลิป เดิมๆของพี่แล้วอะครับ ปล่อยคลิปใหม่มาได้แล้วครับ ก็ก็ก็ตอบไปอ่าครับครับอ่า เดี๋ยวรอพี่มีเวลาว่างก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะปล่อยคลิปใหม่ก็น้องก็ตอบว่า โอเค โอเค โอเคครับพี่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอดูผลงานพี่นะอ๋อ ขอบคุณครับน้องๆ อ่า เดี๋ยวทางช่องเราเนี่ยจะจะมีการ แจก Discord Community ของ ของช่องเราแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปก๊อปลิงก์ Discord เอาเองแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแปะไว้ให้ แล้วสำหรับน้องๆที่บอกว่าอยากเล่นอยากเล่นกับพี่เนี่ย ก็เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับ คือตอนนี้ทางไม่ ทางเราเนี่ยมีอีเวนท์ที่จะเปิดให้น้องๆเนี่ย เข้ามาทดลองประสบการณ์การเล่น Minecraft แบบ ซีรีส์จริงๆที่พี่ทำจริงๆจังๆซีรีส์แบบซีรีส์ใหญ่ๆเช่น เอาชีวิตรอด หนึ่งพันห้าร้อย วัน เอาชีวิตรอด สองหมื่น วัน ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับเผื่อที่น้องๆแบบเออพี่ผมอยากดูแล้วผมจะไม่บ่นนะ อ่าโอเคแล้วน้องแล้วพี่ก็ถามน้องๆไปในคอมเมนต์ด้วยว่าอ่า อยากอยากเล่นด้วยกันไหมหรือว่าอยากแบบ อยาก อยากสัมผัสประสบการณ์โดนด่าไหม คือมันจะเป็นอีเวนต์ของ Discord อะ เดี๋ยว เดี๋ยวทางเฟซ เดี๋ยวพี่จะแจ้งทาง Facebook ให้นะ บางคนถามนะว่า เออ พี่ครับ ตอนไหนพี่จะเอาพวกเราไปเล่นด้วยอ่ะ ได้ครับ พี่จัดให้ครับ แต่ต้อง เดี๋ยวพี่ต้องสมัคร Microsoft Account ก่อนนะครับ น้องๆถึงจะเล่นได้ ตอนนี้วันที่หนึ่งแล้ว นะครับ แอคแตกไปสองอันแล้ว เพราะว่า หาฐานอยู่ เอ้ย หาเหล็กอยู่ เออ เป้าหมายของวันที่ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบเนี่ย <coughs> คือหาเหล็กนะครับ อืม ตามนั้นครับ หาเหล็ก สิ่งเหล็กก็แม่ง ไม่อยาก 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 ไม่อยากโกง ตอนนั้น น้องๆน่ะ เดี๋ยวน้องจะบอกว่า เอ้ย พี่ชายโกงอ่ะ อะไรวะ โกงคือแบบ เปิด spectator mode ทะลุ นี่คืออาการที่เกรดที่สุดตอน นี่ฮะ มันจะเป็นอาการแบบนี้ คือแม่งเล่นเกมแล้ว stream แล้วพอชาร์จแบตปุ๊บแล้ว มันก็จะมีปัญหา โอเค คลิปนี้เอาสักกี่นาทีดี เอาเดี๋ยวนะ เนื่องจากตอนนี้มันวันที่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวสัก พอวันที่ วันที่ วันที่ สิบ เดี๋ยวพี่ปิดคลิป โอเคไหม น้องๆก็บางคนก็ขอคลิปยาวก็ ถ้าคลิปยาวเนี่ย แนะนำให้ไปดู Free Fire ดีกว่าครับ อันคือแบบมันจริงนะ ด่าจริงแล้วอะไรจริงหมดเลยนะครับ แต่น้องๆบางคนก็จะถามว่าเฮ้ยพี่ มันรุนแรงเกินไปไหมอ่ะ ผมโดนแม่ด่าแล้วเนี่ย คือ ก็พี่เป็นคนที่ชอบตะโกนเวลาเจอ คนนะนะ หรือไม่ก็ตะโกนเวลาแบบ อือหือ กูจะตายแล้ว นี่ฮะ วายประมาณนี้คือ วายลบสามเนี่ย โอเค แล้วจะมีคลิปเรื่องน่ารู้ด้วย ลบสองแล้วล่ะ ลงมาด้านล่าง พิกแอคจะแตกอีกแล้ว นี่ฮะ วายลบสอง แล้วก็ขุดอีกชั้นนึงก็จะเป็น y ลบหนึ่งนะ เป็น y ที่ต่ำที่สุดในเกม แล้วนี่ไง ลบหนึ่งจริงๆด้วยนี่ไฮ แล้วการ อืม แล้วก็ ถ้าขุดอีกก็จะเป็น y ศูนย์ใช่ไหม น่าจะใช่เนาะ เริ่มเจอ แอนเดอร์ไซด์และ ไดออไลท์ ขุดอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็น y ศูนย์ ใช่ครับ y ศูนย์แล้ว เป็น y ที่ ต่ำที่สุดใน Minecraft แต่ y ที่ต่ำที่สุดใน Minecraft เวอร์ชันใหม่ก็คือ y ลบหกสี่นะ อันนี้ y ศูนย์ ถ้าขุดจาก y ศูนย์ลงไปก็น่าจะเป็น y หนึ่งไง อ่ะแล้วเราก็เผลอขุด ไร ไดออไลท์มาแล้วสิ มันยังไง อืม พี่จะปิดคลิปแล้วเนี่ย พี่เจ็บ พี่เจ็บฉี่ โอเค y หนึ่งจริงๆด้วย ตรงนี้ y ลบหนึ่ง ตรงนี้ y ศูนย์ ตรงนี้ y หนึ่ง x แกน x แกน y แกน z นะ มันเป็น x ลบ มันเป็น x บวก y y ลบ z z ลบ ไม่ใช่เหรอ แกนตรงกลางที่เป็นแกน แกน x นะครับ แล้วก็ เอ้ย แกน แกน y สิ แล้วก็แกนด้าน ด้านซ้ายมือเนี่ย น่าจะเป็นแกน x ลบ แกนด้านขวามือน่าจะเป็นแกน z z ลบกับ z z บวกนะ เฮ้ย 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 ขุดเลย ขุดเลย อ้าว แมปไม่โหลดแล้ว ชิบหาย มันจมลงไปแล้ว ขุดตรงนี้ แล้วไปกันต่อ อ่ะ ส่วนเรื่อง เอ็ม วี นะ ขอเขาฮุบไว้ก่อน โอ้ย คือถ้า ถ่ายไปถ่ายมาก็ เครียดได้เหมือนกันนะเนี่ย ขออนุญาตนะครับปิดคลิปก่อนเพราะว่าพี่ต้องการไปฉี่แบบหนึ่ง third person ฟอน โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะพี่ไปก่อนแล้ว ก็ เป้าหมายยังไม่ถึงวันที่สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวค่อยมาอัดต่อนะ นะครับช่วงเย็นเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน Goodbye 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 นะ Goodbye Goodbye Good Goodbye โอเค ปิดคลิปแล้ว อู้บ๊ายบาย